สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุทุกคนนะครับ พบกับ ผมคือเขาครับ ตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลครับวันนี้พาพี่น้องมายามหนูครับ เป็นหมายปลามั่นนะครับหมายปลาหยาปลามั่นครับ ใส่ไว้แตะหมู่วันนั่นแหละ <coughs> ขึ้นกับฝนตกจักสิได้โตของบ่ดอก ไปครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณหกเจ็ด เจ็ดโมงแล้วหกโมงครับหกโมงเช้า บรรยากาศไม้ก็ท้องฟ้ากำลังมืดๆครับ ไปครับพยายามครับพี่น้อง เบิ่งกันเรื่อยๆครับเบิ่งกันยาวๆครับ ไม่หนีถือบ่ เอ้ย หมุนปลาหมุนดงเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ถือวะ บ่โอ้บ่ถือวะ บ่ถือ อืม ไปเบิ่งหลังอื่นครับพี่น้องครับ อืมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หลังที่สามครับอืม พูดนะ หนูเท้าพี่น้องหนูเท้า อืม มัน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  เต็มหนึ่งครับผม หนูรอบเศร้าครับ ไหนกับตีไงนะครับอืมตีไงไซลาชาแนลครับผมโอ้โห โอ้ห้อยมันไอ้อันนั้นครับพี่น้องห้อยมันไอ้ผมใส่ดักห้อยมันแลน เรียนเที่ยวไปเที่ยวมาครับ อืมใส่งามนะครับพี่น้องครับ คาดว่าติดเต็มขึ้นหมดแล้วคิดว่านะ แข็งเกเรเลยพี่น้อง เอาครับเต็มแรกครับผม ยามมาได้สามสามหลังสี่หลังหลังที่สี่นี่ ติดเลยครับพี่น้อง เอาละเอาละเริ่มมันแล้ว เตรียมสี่ครับเอา โอ้ใส่งาม ไปครับพี่น้องยามกันต่อครับ อีกสองสามหลังอยู่ครับ ฟังนี่ ครับยามต่อ หานบ่ โอ้ยบลันมาพี่น้อง ไปครับยามกันเรื่อยๆครับผม เอา หลังนี้ ตีอีกแล้วพี่น้องครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วพูนะ ผมไม่ได้ใส่เดียวกันเลยครับพี่น้อง ติดก็โอ้ ตัวที่สองครับพี่น้องครับ นี่ปลามันนะครับเด้อ หนูปลามันน่าจะมันอยู่มั้งนานนี้เนาะ เตรียมสองครับตัวตรง อืม นี่เตรียมแรก เตรียมแรกครับพี่น้อง เตรียมที่สอง อืม เอาสองตัวแล้วพี่น้องมัน มันแล้วมันแล้วครับ สองตัวแล้วครับ เอายำกันไปเรื่อยครับผม จะเบิ้งข้างหน้าผมมันคือปะไป เอาอีกแล้วพี่น้องใส่ ยังไงเลยครับ ถืออีกแล้วครับ ตัวบักเป็นโลเลยพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ อู้ไงครับ ขอยัดบดเสียกก่อนนะครับเดี๋ยวออกมาเบิ้ง ใส่ขางปลามันครับ <coughs> มันกลับหาย อยู่เสย พูดอ่ะ ใส่บักไงเลยพี่น้อง เขาข้อครับ หลังสามครับ โอ้มันมันมัน เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตัวบักไงเลยครับตัวนี้ คาดว่าจะเกือบโลไปแล้วครับเบื้องหาง โอเคครับมันมันมันครับ ไปเบื้องหลังต่อไปครับผม พี่น้องอีกหลังหนึ่ง หลังนี้ครับ เอ้ย ติดอยู่ครับ แต้มที่สี่ครับผม บอท่านนี่เบิร์ดด้วยครับครับ ใส่สวยครับ หนูเท้าครับหนูเท้าพี่น้อง ใส่ที่สี่ครับ เอาละ ไปครับติดตามชมกันเงี้ยครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บหนูครับไป เอาพี่น้อง แต้มที่หามาอีกแล้วครับ หนูเท้าครับพี่น้องหนูเท้า เออโอ้ยมีแต่ใส่นี่เลยใส่ลูกออดเลย โอ้มันนี่ก็ละใส่นี่ละกระดูกอ่อน อืมอืม จังครับบัดนี้ เตรียมที่ หาครับผม อ่ะไป หาแต้ม เบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยว แต้มที่หกแล้วพี่น้องแม่มห้อยหมดเจาะถือตะเว้นแท้ๆเลย ห้อยหมดเจาะครับพี่น้อง ติดเจนเว้นตัวนี้ หมดจอครับ นี่ครับ ใส่ที่หกครับ หมดแดงเจาะแก อืม อืม สั่นออกครับพี่น้องสั่นออก กินไหนก็ครับพี่น้อง เอาใส่ที่หกครับใส่เดียวกันเบิดเลย อืม นะครับเรื่อยๆ เอา นี่เรียบร้อยอีกคือเก่าครับพี่น้องตัวที่เจ็ดเลย หมายที่เจ็ดครับ นอนนิ่งเลง หมดแดงกำลังจอครับพี่น้อง เอาหมาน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 ครับ ตามชมไปเลยครับพี่น้องครับตัวที่เจ็ดหมานนะครับผมมาแล้วหลังนี้ ไปติดตามชมต่อไปครับผม เอาพี่น้องมายามกัน เหลือสามสี่หลังสุดท้ายครับ ว่าจะถือบ่ มารอลุ้นกันครับ คือบ่หลังนี้ โอ้บ่เอาวะ บ่คือวะ เบิ่งหลังผลกันครับ คือบ่ ข้ามกัน เออ เออ ไม่มาหากินไก่อยู่ดิ ใช่ ใช่ละใช่ไปใช่ละ อืมห้อยมาอยู่เมื่อคืน กับลันอยู่ครับพี่น้อง โบอยู่ครับ อืม กับลันโบอยู่ครับพี่น้องครับ จะหนูใส่ไงอยู่นะ ลันอยู่ครับแต่โบอยู่ ถือบัดเจ็บครับ เปีย ห้อยมันดิ่นขวักขวักขวักไปทางคุณ กัดกอเขากัดเสือกผมพร้อม นี่ถึกทองขาวหน่อยแล้วครับ แต้มที่แปดครับนี่ ใส่ไงบอกเลยบ่ เฮ้ย แม่นโอ้ย จะใส่หนูคั่วครับพี่น้อง ตัวใหญ่เอาบ่อยู่ครับ แต้มที่เก่าครับ เรียบร้อยแล้วครับ เก้าแต้มครับมื้อนี้ เอา ไปสรุปแต้มให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งอีกทีนึงครับ ไป ขอเก็บกลับก่อนนะครับเด้อบรรยากาศ งามครับผม ไม่นี่ หนูคั่วนะจะออกมาครับ แม่มันยังบอท่านได้ออกมาหรอกคิดว่า ลูกมันออกมาก่อน ลูกนี่หลายตัวอยู่ดอกเบิ้ง ไปครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ เค พี ไอ เฮามื้อนี้ จากตัว หนึ่งตัว สอง หน่อย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับตัวสุดท้ายตัวใหญ่ ใหญ่อยู่ใส่โล เก้าตัวนะครับมื้อนี้เออ ตามหาง หยิบหางขึ้นมาเลย เบิดนี่รวมๆแล้วก็ประมาณ ห้าโลเก้าละ สี่โล นี่อยู่ดอกกำลัง สามโลพี่น้อง ใส่ไงครับ ไป ขออนุญาต กลับบ้านนะครับ คั่วหนูไป โอ้ เจ้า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 ผลสำเร็จอยู่ครับ กับประมาณสิบสามหลังครับ โอเคครับผม พี่น้องติดตามคลิป ผู้ใดมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ที่นี้นะครับเด้อ กดติดตามนะครับผู้ใดเพิ่นกดติดตามส่วนผู้ใดกดติดตามแล้วขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ที่ไงขอปิดลาไปซ้ำนี้ครับเดี๋ยว มีคลิปหยังเด็ดๆที่ไงสิลงให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้เบิ่งนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ